มาออกแล้ว ขณะนี้ โชคดีดาวธงชัยเป็นตัวนำหิรันงามตัวที่2ขวัญทิพย์ตัวที่3เอสเปรสโซ่ตัวที่4บางรักที่5ที่โค้งป้าย9โชคดีดาวธงชัยเป็นตัวนำหิรันงามตัวที่2เอสเปรสโซ่ตัวที่3ขวัญทิพย์ตัวที่4บางรักที่5ที่ป้าย8โชคดีดาวธงชัยเป็นตัวนำหิรันงามตัวที่2เอสเปรสโซ่ตัวที่3ขวัญทิพย์ตัวที่4 ROV ที่5ที่โค้งป้าย7โชคดีดาวธงชัยเป็นตัวนำหิรันงามตัวที่2เอสเปรสโซ่ตัวที่3 ROV ตัวที่4ขวัญทิพย์ที่5ที่โค้งป้าย6ออกทางตรงหิรันงามเป็นตัวนำโชคดีดาวธงชัยตัวที่2เอสเปรสโซ่ตัวที่3 ROV ตัวที่4ขวัญทิพย์ตัวที่5ขณะนี้หิรันงามเป็นตัวนำโชคดีดาวธงชัยตัวที่2เอสเปรสโซ่ตัวที่3ขวัญทิพย์ตัวที่4 ROV ที่5ขณะนี้หิรันงามเป็นตัวนำเอสเปรสโซ่ที่2 ROV ที่3